One good time.
เหตุการณ์ที่จะนำเสนอต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวที่ผมได้ประสบพบเห็นมากับตาตนเองส่วนหนึ่ง และอีกส่วนหนึ่งนั้นเป็นเรื่องที่ผมได้รับการบอกเล่ามาจากปากของผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับบุคคลที่ปรากฏอยู่ในเรื่อง ซึ่งเป็นผู้ที่จะต้องมาจบชีวิตอย่างอนาถด้วยอานุภาพของกฎแห่งกรรมโดยแท้ วิถีชีวิตของคนเรานั้นขึ้นอยู่กับกรรมเป็นที่ตั้ง ทุกการกระทำของคนเราย่อมส่งผลสนองย้อนกลับ ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกุศลกรรม และกรรมชั่วหรืออกุศลกรรม ที่เราได้กระทำขึ้นโดยที่เจตนาหรือไม่อย่างไรก็ตาม สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นตัวแปรกำหนดให้เป็นไป ซึ่งผลแห่งกรรมจะอยู่เคียงคู่ราวกับเงาที่เฝ้าอยู่กับตัวเราตลอดเวลา ไม่ว่าจะดำเนินไปทางไหน เพียงแต่จะปรากฏให้เห็นแจ่มแจ้งชัดเจนเพียงใด หรือในสถานการณ์เช่นใดเท่านั้น กรรมใดที่เรากระทำ กรรมนั้นย่อมให้ผล จึงเป็นคำกล่าวที่เป็นจริงเสมอ เรื่องราวอันเป็นอุทาหรณ์เกี่ยวกับกฎแห่งกรรมเรื่องนี้ เกิดขึ้นเมื่อราวสามสิบกว่าปีที่ผ่านมา ขณะนั้นผมได้เดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ผู้สื่อข่าวให้กับหนังสือพิมพ์รายวันฉบับหนึ่งที่จังหวัดพิษณุโลก บทเริ่มต้นที่นำไปสู่เหตุการณ์ทั้งมวลนั้น เกิดขึ้นในตอนเช้าวันหนึ่ง เมื่อผมได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุตำรวจของสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองพิษณุโลกว่า ได้เกิดเหตุฆาตกรรมขึ้น โดยมีผู้พบศพหญิงสาวเสียชีวิตอยู่ใกล้กับทางรถไฟที่ทอดผ่านอำเภอวัดโบสถ์มุ่งสู่ภาคเหนือ จุดที่พบศพอยู่ห่างจากตัวเมืองราวหกกิโลเมตร เมื่อเดินทางไปถึง ผมก็ได้พบกับร่างเปลือยซึ่งบวมฉึ่งขึ้นอืดของหญิงสาวผู้หนึ่ง อายุราว ยี่สิบห้า ปี นอนตายอนาถอยู่ในพงหญ้าอันรกเรื้อ สภาพศพมีร่องรอยถูกทำร้ายร่างกายด้วยการทุบตี เป็นบาดแผลฉกรรจ์หลายแห่ง อันเป็นสาเหตุของการเสียชีวิต และนอกจากนั้น สภาพศพยังมีร่องรอยการถูกข่มขืนอย่างยับเยินจากคนร้ายที่น่าจะมีไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม คน ท่ามกลางไทยมุงและการชันสูตรพลิกศพของเหยื่อฆาตกรรมโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจในขณะนั้นผมได้พบกับญาติผู้ตายหลายคนกำลังร่ำไห้ฟูมฟายปริ่มว่าใจจะขาดต่อการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของหญิงสาวเหยื่อฆาตกรรมจึงเข้าไปสอบถามเพื่อหารายละเอียดในแง่มุมต่างๆสำหรับการเสนอข่าว ทำให้ทราบว่าหญิงสาวผู้ตายรายนี้คือนางสาวปราง นามสมมุติวัย ยี่สิบสี่ ปี อาศัยอยู่ในบ้านเรือนย่านตลาดโคกมะตูม นอกจากญาติผู้ตายและบรรดาไทยมุงซึ่งกำลังวิพากษ์วิจารณ์กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างหนักหน่วงแล้ว ผมได้พบกับหญิงสาววัยไล่เลี่ยกับผู้ตายอีกคนหนึ่ง เธอบอกว่าเป็นเพื่อนสนิทกับหญิงสาวผู้ตายอีกทั้งยังสามารถให้การอันเป็นประโยชน์ต่อการสืบสวนติดตามหาตัวคนร้ายได้ไม่น้อย หลังจากจัดการเคลียร์ที่เกิดเหตุเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เชิญเธอมาให้ปากคำที่โรงพัก และคำให้การของเธอสามารถระบุตัวชายจำนวนห้าคนซึ่งน่าจะเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมในครั้งนี้ โดยเธอมั่นใจว่าชายทั้งห้าน่าจะเป็นคนร้ายที่ร่วมกันข่มขืนแล้วฆ่าเพื่อนสาวของเธออย่างแน่นอน เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจออกติดตามตัวชายทั้งห้าคนดังกล่าวจนได้ครบ ในที่สุดทั้งหมดก็ให้การรับสารภาพว่าเป็นผู้ลงมือกระทำการฉุดหญิงสาวผู้ตายมาข่มขืนกระทำชำเราจริงๆ เมื่อหญิงสาวผู้เคราะห์ร้ายดิ้นรนขัดขืนพร้อมกับส่งเสียงร้องตะโกนขอความช่วยเหลือชายทั้งห้าจึงได้รุมทำร้ายเธอด้วยความหน้ามืดเพราะกามราคะที่กำลังครอบงำอย่างหนักด้วยการซ้อมเธอเสียจนสลบเหมือดแล้วข่มขืน จากนั้นก็ใช้ท่อนไม้ฟาดเธอจนตายคาที่ เนื่องจากกลัวว่าเธอจะฟื้นขึ้นมาแล้วแจ้งตำรวจจับ คำให้การของเพื่อนสาวผู้ตายสามารถทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจับคนร้ายมาลงโทษตามกฎหมายบ้านเมืองได้สำเร็จ แต่ในอีกแง่มุมหนึ่งที่เธอได้เล่าให้ผมฟังนั้น เป็นเรื่องราวที่ทำให้ผมรู้สึกขนลุกขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้ มันเป็นเวรกรรมจริงๆนะพี่ พี่เชื่อไหมว่าปรางมันตายสภาพไม่ต่างกับที่มันเคยได้ทำบาปไว้ไม่มีผิด หนูเคยตักเตือนมันหลายครั้งแล้วว่าอย่าทำแต่มันก็ไม่เคยเชื่อ หญิงสาวเพื่อนผู้ตายกล่าวกับผมในช่วงหนึ่งของการสนทนาในวันนั้น เธอได้เล่าให้ผมฟังว่า โดยส่วนตัวของปรางหญิงสาวผู้เคราะห์ร้ายนี้นั้น เธอเป็นคนสวยมากคนหนึ่ง แต่อุปนิสัยค่อนข้างแข็งกระด้าง ต่างไปจากใบหน้าอันสวยหวานของเธออย่างสิ้นเชิง ปรางเป็นคนปากจัด มักชอบพูดจาดูถูกเหยียดหยามผู้ที่ด้อยกว่าเสมอ โดยเฉพาะกับหนุ่มๆที่มารุมล้อมตอมจีบเธอนั้น มักจะถูกปรางด่าทอด้วยคำหยาบต่างๆนานา นอกจากนี้แล้ว สิ่งหนึ่งที่ปรางเกลียดเข้ากระดูกดำก็คือสัตว์หน้าขนที่เรียกว่าแมว ปรางเกลียดแมวเป็นชีวิตจิตใจ แต่กลับชอบเลี้ยงสุนัข ที่บ้านของเธอเลี้ยงสุนัขพันธุ์บางแก้วไว้ถึงห้าตัว แต่ละตัวดุร้ายสมนามตามเผ่าพันธุ์ที่ได้ชื่อว่าเป็นสุนัขที่ดุที่สุดสายพันธุ์หนึ่งของโลก ความที่เป็นคนไม่ชอบแมว ปรางจึงไม่ยอมให้แมวขึ้นบ้านโดยเด็ดขาด อีกทั้งยังเคยพูดเสมอว่า แมวเป็นสัตว์ที่ไม่มีประโยชน์อะไร นอกจากชอบลักขโมยของกิน และชอบถ่ายรดราดในห้องครัว ทำให้เป็นที่โกรธแค้นอยู่บ่อยๆ ด้วยความหยาบกร้านของจิตใจ ทำให้ปรางได้กระทำการอันเป็นบาปมหันต์ถึงสองครั้ง นั่นก็คือการจับแมวที่แอบย่องขึ้นมาขโมยปลาที่ตากแห้งไว้ไปกระทำทารุณกรรมอย่างโหดเหี้ยม วิธีการของปรางก็คือ เธอจะจับสุนัขของเธอทั้งห้าตัวมาไว้ในกรงขนาดใหญ่ พอเธอจับแมวขโมยตัวนั้นมาได้ เธอก็จะจับมันบีบคอแล้วโยนมันเข้าไปในกรงที่ขังสุนัข เพราะเธอทราบดีอยู่แล้วว่าสุนัขกับแมวนั้นส่วนใหญ่มักจะเป็นศัตรูกัน จึงคิดวางแผนจะให้แมวตัวนี้จบชีวิตอย่างแสนทรมาน ด้วยความดุร้ายของสุนัขทั้งห้าตัวของเธอ พอเธอโยนเจ้าแมวเข้าไปในกรงขนาดใหญ่ที่มีสุนัขดุอยู่ถึงห้าตัวนั้นแล้ว ปรางก็จะจ้องมองดูสุนัขของเธอช่วยกันรุมกัดฟัดเหวี่ยงเจ้าแมวเคราะห์ร้ายด้วยความสะใจ ยิ่งแมวที่น่าสงสารตัวนั้นพยายามจะวิ่งฝ่าวงล้อมของเจ้าสุนัขห้าตัวเพื่อความอยู่รอดของชีวิต เธอก็จะยิ่งสาแก่ใจที่สามารถจัดการกับมันได้อย่างเฉียบขาดเช่นนี้ ไม่นานนัก เจ้าแมวขโมยตัวนั้นก็ถูกสุนัขห้าตัว ฝังเขี้ยวกัดกระชากสะบัดอย่างบ้าคลั่ง จนขาดใจตายต่อหน้าต่อตาเธอ แต่แทนที่เธอจะรู้สึกสงสารมันบ้างสักนิด เธอกลับประกาศกร้าวว่า ถ้าแมวตัวไหนขืนขึ้นมาขโมยปลากินอีก เธอก็จะใช้วิธีเดียวกันนี้จัดการกับมันอย่างสาสม เพื่อนสาวของปรางได้บอกกับผมว่า เธอได้ตักเตือนปรางหลังจากที่ปรางได้เล่าพฤติกรรมอันสุดเหี้ยมเกรียมในครั้งนั้นให้ฟัง ว่าการกระทำอย่างนั้นมันเป็นการสร้างบาปสร้างกรรมต่อสัตว์ที่ไม่มีทางสู้ แต่ปรางก็ไม่ฟังคำตักเตือนนั้น ซ้ำยังยืนหยัดว่าจะทำอย่างที่เธอประกาศไว้ โดยไม่ใส่ใจต่อคำเตือนของเพื่อนเลยแม้แต่น้อย ก่อนที่ปรางจะมาจบชีวิตอย่างอนาถเช่นนี้ได้เพียงเดือนเศษๆ ปรางได้เคยมาเล่าให้เพื่อนสาวฟังอีกว่า เธอได้จัดการแมวด้วยวิธีการเช่นเดิมไปอีกตัวหนึ่ง เพราะปรางเกิดความแค้นที่แมวจากไหนไม่รู้มาถ่ายมูลทิ้งไว้ในครัวของเธอ ปรางใช้เวลาสองวันในการดักจับแมวตัวนั้น พอเธอจับได้ เธอก็จับมันโยนเข้าใส่กรงสุนัขทั้งห้าตัวเหมือนเช่นครั้งก่อนและเจ้าแมวเคราะห์ร้ายตัวนั้นก็จบชีวิตอย่างทุกข์ทรมาน ต้องดิ้นรนทุรนทุรายกระเสือกกระสนหาหนทางเอาชีวิตรอดอย่างน่าเวทนา ซึ่งที่สุดแล้วมันก็หนีความตายไม่พ้น ต้องถูกสุนัขทั้งห้าตัวของปรางกัดถึงฉีกกระชากร่างแหลกเหลวไม่มีชิ้นดี จากนั้นไม่นานนักก็เกิดเหตุร้ายขึ้นกับปราง มันจะเป็นไปด้วยเหตุบังเอิญหรืออย่างไรก็ตามแต่ ทำไม ฆาตกรที่รุมทำร้ายข่มขืนและฆ่าเธอในครั้งนั้นถึงได้มีจำนวนห้าคน ดังเช่นเพชฌฆาตทั้งห้าตัวที่เธอได้ใช้ในการสังหารแมวอย่างโหดเหี้ยมถึงสองครั้งสองครา ดังที่เพื่อนสาวของเธอได้เล่าให้ผมฟัง เพื่อนสาวของปรางเชื่อสนิทว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับปรางคือผลกรรมที่ตามมาสนองปรางอย่างทันตาเห็น ส่วนตัวผมเองนั้น ก็เชื่อและหวาดกลัวเช่นเดียวกับเธอเช่นกัน
ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้คณะผู้จัดทำ กรุณากดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ